นะครับท่านผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวิจารณ์ช่วยชูใจนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ รายการข่าวเช้าอสมทเล่าเรื่องเมืองใต้ทุกท่านครับ
ครับผมท่านผอ.ครับดู ข้อสรุปของปปช.ล่าสุดเนี่ยปปช.ระบุว่า ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเรื่องร้องเรียนการทุจริตจังหวัดสงขลาเนี่ยรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องโดยส่วนใหญ่เป็นการร้องเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หน่วยงานที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดคือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพื้นที่ ที่มีการร้องเรียนสูง ได้แก่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่อง สำหรับจังหวัดสงขลาจังหวัดที่มีประชากรขนาดนี้จังหวัดที่มีพื้นที่ ขนาดนี้การร้อยร้องเรียนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องและก็เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบการทุจริตโดยเฉพาะเนี่ยถือว่ามีการร้องเรียนเยอะไหมครับท่านผอ.ครับ
ครับผมก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับในบริบททั้งประเทศนะครับ ที่ทั้งประเทศมันประมาณหมื่นหมื่นต้นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่เราได้สรุปข้อมูลไปนั้นนะสงขลามันก็เป็นจังหวัดใหญ่เป็นหัวเมืองนะครับ โดยก็โดยปกติธรรมดาก็มักจะมีเรื่องร้องเรียนค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าในเมื่อเอ่อเป็นหัวเมืองนะครับ หน่วยงานราชการที่ตั้งอยู่ก็เยอะนะครับงบประมาณที่ลงมาก็เยอะนะครับ ในเชิงมิติการมีส่วนร่วมต่างๆและกลไกเหล่านี้ของภาคประชาชนก็ค่อนข้างจะสูง ซึ่งก็จะไม่แตกต่างกับหัวเมืองใหญ่ๆทางภูมิภาคอื่นๆนะครับ ซึ่งซึ่งถ้าเทียบในระดับประเทศเราอยู่ลำดับที่สิบสามนะครับ แต่เป็นเรื่องที่อาจจะไอ้สิบสองครับขอโทษครับ อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะไม่น่าภูมิใจในเรื่องของกระบวนการเหล่านี้ แต่ถ้ามองอีกมิติมองอีกมุมหนึ่งมันเป็นเรื่องของการที่ประชาชนช่วยให้ข้อมูลช่วยกันแจ้งเบาะแสต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะว่าผมมองว่า ประเทศไทยจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนๆปัญหาในเรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ยมันมันยังมีระดับที่ที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ มันยังไม่ถึงเวลาที่ ปัญหาการทุจริตจะทุเลาเบาบางลงนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของกระบวนการที่เราช่วยกันดูว่าตรงไหนที่ยังมีแผลยังไม่เรียบร้อยต่างๆเหล่านี้ที่เราต้องต้องร่วมกันกำจัดออกไปต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ในส่วนของในเรื่องของเอ่อพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้ที่จะสามารถดำเนินคดีหรือว่าผิดกับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้มากน้อยแค่ไหนในส่วนหนึ่งด้วยครับ
ครับผมท่านผอ.ครับใน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องเนี่ยนะครับ มีเรื่องไหน ที่ทำเสร็จไปแล้วชี้ไปแล้วดำเนินการสิ้นสุดแล้ว ยุติเรื่องแล้วสักสักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วในหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องเนี่ยนะครับ มีเรื่องไหนที่ ไม่มีมูลกลั่นแกล้งกันทางการเมืองอะไรก็ตามเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ อีกสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่ น่าจะมีมูลแล้วก็น่าจะต้องดำเนินการกันต่อนะครับตามกระบวนการเนี่ยครับท่านผอ.ครับ
ครับจริงๆในประเด็นในเรื่องที่ร้องเรียนมาที่ปปช ในหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องนะครับซึ่งจริงๆในในการที่ ระบบนะครับได้ออกแบบมาในเรื่องของการทำหน้าที่ของปปชเนี่ยในในร้อยร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องเป็นเรื่องที่เขากล่าวหาแต่ไม่ได้หมายความว่าปปชจังหวัด จะทำเรื่องดังกล่าวเนี่ยทั้งหมดในหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องเพราะจริงๆ กฎหมายนะครับให้อำนาจทางปปชเองเนี่ยสามารถมอบหมายหรือว่าส่งต่อได้นะครับซึ่งในในประเด็นแรกก็ ปปชเนี่ยสามารถส่งไปให้ทาง พนักงานสอบสวนดำเนินคดีได้ด้วยนะครับอันที่สองก็คือส่งไปยัง สำนักงานปปทนะครับซึ่งเป็นหน่วยงานป้องกันปราบปรามการทุจริตอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับแต่ก็รับผิดชอบคดี เจ้าหน้าที่ระดับ อำนวยการสูงลงไปนะครับหรือว่าในเรื่องที่ดูไม่ซับซ้อนนะครับอันต่อมาก็คือในประเด็นในเรื่องของที่ปปชสามารถส่งกลับไปยังผู้บังคับบัญชาหรือต้นสังกัดกระทรวงทบวงกรมต่างๆเหล่านี้ไปไปดำเนินการเองนะครับถ้าเราเห็นเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องของการทุจริตหรือว่าไม่เป็นเรื่องที่เห็นว่ามีความเสียหายไม่ไม่มากนะครับซึ่งจริงๆก็ต้องต้องบอกตรงๆว่าในส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเรื่องเนี่ยที่ปปชรับออกเลขในปปชสงขลานะครับออกเลขดำเนินการเองเพียงแค่สี่สิบเรื่องเองนอกนั้นเรามีการส่งต่อหรือว่าบางเรื่องเนี่ยมันเป็นการร้องเรียนที่ซ้ำกันนะครับหรือว่าบางเรื่องเนี่ยในหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องบัตรสนเท่ห์ประมาณสี่สิบเรื่องแล้วครับเป็นบัตรสนเท่ห์เนี่ยจริงๆบางบางบางเรื่องบางลักษณะเนี่ยเอ่อข้อมูลมันไม่เพียงพอเช่นร้องมา สองบรรทัดหรือว่าไม่ไม่ระบุไว้ชัดเจนนะครับว่าประสงค์จะกล่าวหาร้องเรียนใครต่างๆเนี่ยเราก็เอาไปดำเนินการในเชิงมิติในเรื่องของการป้องกันการทุจริตหรือว่าในเรื่องของการเฝ้าระวังนะครับถามว่าในกระบวนในเรื่องต่างๆเหล่านี้ที่เข้ามาในระบบปปชเนี่ยเราทำไปแล้วเสร็จกี่เรื่องนะครับถ้าถึงขั้นที่ทางแล้วเสร็จจนถึงทาง คณะกรรมการปปช มีมติเห็นชอบแล้วมันสิบเอ็ดเรื่องนะครับแล้วก็ต้องถามต่อลงไปอีกว่าแล้วเรื่องต่างๆเนี่ยมีการชี้มูลไปกี่เรื่องซึ่งซึ่งจริงๆนะครับที่มีพยานหลักฐานเพียงพอที่มีการชี้มูลความผิดก็มีเพียงแค่สามเรื่องเองนะครับนอกจากนั้นพยานหลักฐานอาจจะไม่พอหรือว่าข้อกล่าวหาตกไปต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันเป็นมันเป็นกลไกส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำงานของปปชที่จำเป็นต้องอาศัยความรัดกุมต่างๆนะครับเพราะว่าหลายๆคดีของปปชถ้าดำเนินรอทางคณะกรรมการปปชชี้มูลไปแล้วนะครับก็เวลาส่งฟ้องนะครับก็มักจะ มักจะถูกถูกถูกพิพากษาในเรื่องของการตัดสินคดีต่างๆเหล่านี้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานนะครับแต่ต้องถามว่าในส่วนของการทำงานของปปชเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้รวดเร็วนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของ การรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเหล่านี้ที่ต้องต้องอาศัยในเรื่องของให้ให้ความละเอียดรอบคอบและข้อที่สำคัญคือต้องให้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 สิทธิ์กับทางผู้ถูกกล่าวหาในเรื่องของการที่เขาจะต้องแก้แก้ข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านี้ด้วยมันก็เลยเป็นที่มาที่อาจจะมีความล่าช้าไปบางส่วนนะครับในเรื่องของการทำหน้าที่แต่ว่าในส่วนของปปชเองอย่างที่บอกนะครับเราทำงานด้วยความตรงไปตรงมาในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ ในสามเรื่องที่ผอ.ปปช.ระบุเนี่ยนะครับ ว่า มีมูลนะครับว่ามีมูลจากเรื่องที่ร้องเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ในจังหวัดสงขลาบ้างไหมครับในสามเรื่องนี้
ในในเรื่องของท้องถิ่นขนาดขนาดใหญ่นะครับถ้ามีการร้องเรียนในปีรอบปีที่ผ่านมานี้ยังยังไม่แล้วเสร็จครับยังอยู่ในระหว่างของระหว่างระหว่างในดำเนินการในเรื่องของการ ตรวจสอบเบื้องต้นอยู่นะครับก็คือรวบรวมพยานหลักฐานนะครับยังยังไม่ถึงขั้นในเรื่องของการไต่สวนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการทำงานเนี่ยเราพยายามทำงานให้มันมีความรวดเร็วและก็จะพยายามให้ความสำคัญกับเรื่องที่สังคม ให้ความสนใจซึ่งตรงนี้ผมก็เร่งรัดทางพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าของเรื่องอยู่ครับซึ่งคิดว่าจะดำเนินการให้มันแล้วเสร็จให้ให้ให้ไม่เกินในในรอบในรอบเอ่อประมาณ เอ่อไม่เกินกลางปีในส่วนของของของเรื่องดังกล่าวที่ที่ที่เห็นว่าสังคมให้สนให้ความสนใจอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ
ไม่เกินไม่เกินข้ามปีเนี่ยก็คือว่า ไม่ข้ามปีนับจากวันร้องเรียน
กลางปีกลางปี เอ่อผมเข้าใจว่าถ้าถ้าดูไทม์ไลน์เนี่ยน่าจะประมาณสักเมษาแล้วกันสักเมษาเมษาปีหน้านะครับคิดว่าจะให้เห็นเห็นเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับว่าเรื่องนี้ต้องไต่สวนหรือเปล่าต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับอ่าก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับใครที่เฝ้ารอติดตามดูเรื่องร้องเรียนนะครับอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ที่มีมากมายหลายเรื่องเนี่ยนะครับทางปปช.บอกว่า ไม่เกินเดือนเมษายนนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็น่าจะรู้กันว่า เป็นอย่างไรในแต่ละเรื่องนะครับที่โดนร้องเรียนกันเข้าไป ล่าสุดเนี่ยผมเห็นเรื่องร้องเรียนหนึ่งที่ปปช.เข้าไปตรวจสอบนะครับก็คือเรื่อง สนามกีฬานะครับของ อบต.บ่อแดงนะครับที่ ชำรุดผุพัง เสียหาย อย่างรวดเร็วเนี่ยซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับการสร้างสนามกีฬา แบบนี้เนี่ย สร้างกันเยอะในจังหวัดสงขลาแล้วก็แต่ละสนามกีฬาเนี่ยก็ใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่า ใช้ไปสักแป๊บก็พังเสียหายนะครับเหมือนที่บ่อแดงเนี่ย ยับยุ่ยเละเทะเลยนะครับโดนน้ำฝนเป็นขยะเลยนะครับไม่สามารถใช้เล่นกีฬาให้ได้เลยเนี่ยความคืบหน้านะครับที่ปปช.ลงพื้นที่ตรวจสอบสนามฟุตซอลอบต.บ่อแดงอำเภอสทิงพระเนี่ย ได้ข้อสรุปอะไรเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆเรื่องนี้ทางที่ที่คุณวิชาญได้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงนี้ ใช่ครับน่าสนใจจริงๆเพราะว่างบประมาณก็เยอะอยู่ครับประมาณ ห้าถึงหก ล้านในเรื่องของการการสร้าง สนามกีฬาดังกล่าวนะครับซึ่งจริงๆมันผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่นำมาใช้ในเรื่องของพื้นสนามนะครับซึ่งซึ่งซึ่งในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของกรณีในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจ้างโดยในส่วนของสินค้าที่เป็นบัญชีนวัตกรรมนะครับที่รัฐต้องส่งเสริมตรงนี้ซึ่งในทางหลักการมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าในทางปฏิบัติในโดยส่วนใหญ่มันมักเป็นเรื่องของการที่ ในส่วนของผู้ประกอบการที่กล่าวอ้างว่าเป็นบัญชีนวัตกรรมแทนว่าที่เราจะต่อยอดให้สินค้าต่างๆเนี่ยมันมีคุณภาพจริงๆกับพบว่าในส่วนตรงนี้ มันแค่อาศัยช่องว่างทางกฎหมายนะครับเพื่อให้ตัวเองได้ได้ได้สิทธิ์ในเรื่องของการการเป็นคู่สัญญากับหน่วยงานของรัฐนะครับแต่ว่าในในทางความเป็นจริงเราไม่มั่นใจนะครับว่าสินค้าเหล่านี้จะเป็นสินค้าที่มีคุณภาพตามที่เป็นบัญชีนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้หรือไม่นะครับซึ่งตรงนี้ทางปปช.จังหวัดเราเราเราสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเข้าข่ายในเรื่องการที่จำเป็นอาจจะต้องเข้าข่ายในเรื่องของการยกเหตุอันควรสงสัยเพื่อดำเนินการตรวจสอบหรือว่าไต่สวนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกระบวนการทั้ง การก่อสร้างต่างๆนะครับว่าเป็นไปตามแบบรูปรายการหรือไม่ทั้งในเรื่องของกระบวนการตรวจรับนะครับทั้งทั้งที่เราตรวจรับปั๊บนะครับผ่านไปหนึ่งเดือนสองเดือนพังหมดแล้วต่างๆเหล่านี้ตรงนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจว่าสังคมให้ความสำคัญดังนั้นปปชเองก็ต้องไปไปไปดูในเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างอย่างอย่างรอบคอบแล้วก็ตรงไปตรงมาในเรื่องของการที่จะดำเนินการกับกับผู้เกี่ยวข้องในส่วนตรงนี้ครับ
ครับ เมื่อเห็นกรณีของสนามกีฬาที่บ่อแดงเป็นแบบนี้เนี่ยจังหวัดสงขลามีสนามกีฬาแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะหลักร้อยน่าจะมากกว่านะครับสนามกีฬาที่สร้างมาก่อนหน้านี้สนามกีฬา บางยุคบางสมัยเนี่ยนะครับ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอดีตนายกเนี่ยติดคุกไปแล้วเนี่ยนะครับมีการไปสร้างสนามกีฬานะครับแค่ไปขอที่สาธารณะของโรงเรียนแล้วก็ไถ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 ปรับที่ก็เบิกเงินกันแล้วก็กลายเป็นสนามกีฬากันแล้วเนี่ย รูปแบบของสนามกีฬาในจังหวัดสงขลานะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดต่างๆเนี่ยปปช. น่าจะลองตรวจสอบสนามกีฬาทั้งจังหวัด คือทำเป็น เขาเรียกว่า ก็เรียกว่า จัดระบบจัดระเบียบเข้าตรวจสอบทั้งจังหวัดเลยว่าสนามกีฬาของจังหวัดสงขลาเนี่ยมีอยู่ สักกี่สนามกีฬาแล้วก็ตรงไหนบ้างที่ส่อแวว ทุจริตส่อแววในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไม่ชอบมาพากลเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับถ้าจะสุ่มตรวจสอบแบบนี้ท่านผอ.ครับ
ครับตามที่คุณวิจารณ์ได้ให้ข้อมูลตรงนี้ผมผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าพอท่านพูดถึงมันผมพอนึกออกครับว่าว่าเป็นเป็นสนามกีฬาในในส่วนตรงไหนครับเพราะว่าอยู่ตามโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนตามหัวเมืองต่างๆเหล่านี้ก็พอเห็นภาพนะครับว่า กระบวนการดำเนินการต่างๆเหล่านี้มันมันทำให้เกิดความคุ้มค่าหรือไม่หรือว่าอย่างไรหรือว่ามันมีเรื่องของ คุณภาพของตัวสนามเนี่ยมันมันเป็นไปตามที่ที่กำหนดไว้ใน ที โอ อาร์ หรือไม่นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวก็รับไว้นะครับในในการดำเนินการในเชิงการเฝ้าระวังในส่วนของการที่เราจะลงไปในเรื่องของการป้องกันหรือว่าลงไปตรวจสอบว่า กระบวนการต่างๆเหล่านี้เมื่อมีสนามกีฬามาแล้วจริงๆเนี่ยมันได้มีการใช้ประโยชน์หรือว่ามีการ มอบหมายให้มีผู้ดูแลหรือไม่เช่นการถ่ายโอนให้กับโรงเรียนไปรับดำเนินการต่อหรือว่าปล่อยทิ้งร้างต่างๆเหล่านี้เพราะปัญหาในเรื่องของสนามกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนๆหลายๆหลายๆส่วนนะครับในประเทศของเราเนี่ยก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของกระบวนการที่มีการสร้างแล้วก็ทิ้งในเรื่องของสนามกีฬาซึ่งซึ่งเข้าใจว่าในเรื่องของลักษณะกิจกรรมหรือโครงการที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมคุณภาพชีวิตมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่เราสนใจและให้ความสำคัญนะครับกลับกลายเป็นว่ามันเป็นกลไกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บริหารท้องถิ่นที่อาจจะ มองว่าสามารถที่จะหาผลประโยชน์ได้เนี่ยอาจกลับกลายเป็นเอาเอาเอาในส่วนของประเด็นต่างๆเหล่านี้มาเป็นมาเป็นในเรื่องของการที่จะอาศัยฐานเสียงต่างๆว่าเออมีสนามกีฬานะต่างๆเหล่านี้นะครับที่ให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยกลับไม่มีการดำเนินการให้มันไปให้ถึงที่สุดเช่นในเรื่องของการที่จะ มอบหมายให้หน่วยงานไปดูแลต่อหรือว่าการที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมาใช้ประโยชน์นะครับซึ่งหลายๆส่วนที่ผมเคยอยู่ตามพื้นที่อื่นๆนะครับมันทำร้ายกว่านั้นคือมันไปสร้างสนามกีฬาไว้ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่าน้ำไฟไปไม่ถึงแล้วทิ้งร้างไว้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของการอะไรการการการดูแลหรือว่าการถูกขโมยต่างๆเหล่านี้มันเกิดความเสียหายต่อต่องบประมาณภาษีของประชาชนอย่างมากเลยนะครับในในส่วนตรงนี้ครับผมซึ่งเห็นด้วยครับเดี๋ยวจะรับไว้ดำเนินการในเรื่องของการเฝ้าระวังครับ
ครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าสนใจท่านผอ.พูดเมื่อสักครู่เนี่ยสินค้านวัตกรรมเนี่ยนะครับ มีหลายมีหลายตัวที่กลายเป็นขยะในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็ราคาแพงด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเช่นในหาดใหญ่เนี่ยเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าโนราอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมนะครับหรือว่า
ใช่ครับ
เสาไฟฟ้า โซล่าเซลล์อันนี้ก็เป็นสินค้านวัตกรรมนี่เรื่องของสินค้านวัตกรรมเนี่ยเป็นสินค้าขยะแล้วก็ราคาแพงมากเนี่ยปปช.มีแนวทางจะจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับจริงๆในส่วนตรงนี้ในส่วนของปปชจังหวัดนะครับเราได้มีข้อเสนอแนะไปยังปปชที่ส่วนกลางและก็เข้าใจว่าปปชที่ส่วนกลางคงรับทราบในประเด็นต่างๆเหล่านี้ว่ามันอาจจะเข้าเข้าข่ายหรือว่าจำเป็นต้องมีการควรจะเสนอรัฐบาลเพื่อขอยกเลิกในส่วนของสินค้าที่มันเป็นบัญชีนวัตกรรมนะครับเพราะว่ามันจริงๆมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับกับกับประเทศชาติเราอย่างแท้จริงนะครับถึงแม้ว่าในทางทฤษฎีมันจะเป็นผลดีในเรื่องของการที่ว่ารัฐเองเนี่ย ต้องการส่งเสริมผู้ประกอบการของประเทศไทยที่คิดนวัตกรรมใหม่ๆแล้วนำไปต่อยอดนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์และการต่อยอดต่างๆให้เกิดความยั่งยืนในการพัฒนาหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เป็นฝีมือของคนไทยเองนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยมันกลับไม่พบเช่นนั้นครับมันกลับพบว่าพอตนเองทำเป็นนวัตกรรมได้อะไรขึ้นมาสักอย่างเราไม่ต่อยอดแต่เราเอาสินค้าตัวนี้มาขายหรือว่ามาหลอกขายหรือว่าเอามาย้อมแมวต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันก็ส่งผลต่อความเสียหายให้กับในส่วนของหน่วยงานภาครัฐที่ซื้อสินค้าบัญชีนวัตกรรมนี้ไปบางท้องถิ่นนะครับอาจจะเจตนาที่อยากได้ในส่วนของเงินเปอร์เซ็นต์ก็ร่วมกันซื้อแต่บางท้องถิ่นด้วยด้วยความไม่รู้นะครับเข้าใจว่ามันเป็นบัญชีนวัตกรรมเองจริงๆก็เลยซื้อสุดท้ายก็ไปต่อไม่ได้นะผมยกตัวอย่างเช่นอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของระบบประปานะครับระบบประปาก็เองก็เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ซึ่ง ระบบประปาที่ก็เรียกว่าป๊อกแป้งนะครับมันจำมันจำเป็นต้องเช่นต้องเติมน้ำยาหรือว่าสารเคมีนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาน้ำยาหรือสารเคมีต่างๆเหล่านี้หมดเนี่ยมันต้องไปซื้อที่เจ้าเดียวในซึ่งซึ่งเขาอยู่ที่ที่ไกลแบบนี้ซึ่งกลับกลายเป็นว่าในเรื่องของการนำมาดูแลต่อต่างๆเหล่านี้มันไม่สามารถกระทำได้หรือว่าในส่วนของไอ้ที่ที่ทางคุณวิชาญพูดถึงก็ถูกเรื่องถูกด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของไอ้ตัวไฟฟ้าระบบโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเห็นเห็นเห็นเป็นเป็นภาพที่ไม่ค่อยโอเคกับในเรื่องของในในความคุ้มค่าสักเท่าไหร่ตรงนี้ก็ก็ในส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เอ่อจะต้องรายงานในส่วนของปปชใหญ่นะครับเพื่อจำเป็นต้องมาต้องออกเป็นในเรื่องของข้อเสนอแนะหรือว่าเป็นเป็นเป็นมาตรการไปยังที่รัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐว่ามันอาจจะไม่ไม่เกิดความคุ้มค่าในส่วนของบัญชีนวัตกรรมหรือว่าต้องถึงเวลาที่จะต้องมารีโนเวทในส่วนของตัว วัสดุต่างๆเหล่านี้ว่ามัน ในส่วนไหนมันเข้าข่ายนวัตกรรมหรือว่าในส่วนไหนมันจะเป็นต้องถอดออกจากระบบไปต่างๆเหล่านี้ครับ
ครับวันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับท่านผอ.รามวสุธนพิญโยนะครับผอ.ปปช.ประจำจังหวัดสงขลา จะอวยพรปีใหม่อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องประชาชนคนสงขลาบอกกับอะไรกับจังหวัดสงขลาบ้างขอเชิญครับท่านผอ.ครับ
ครับก็ในวาระที่กำลังจะ ขึ้นปีใหม่นะครับปีหกเก้านะครับผมก็อยากจะอวยอวยพรนะครับนะครับให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสงขลานะครับในปีงบประมาณสองพันในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับประสบแต่ความสุขนะครับซึ่งเราผ่านสิ่งที่เลวร้ายมาหลายอย่างนะครับในพื้นที่สงขลาของเรานะครับทั้งในเรื่องปัญหาต่างๆซึ่งในปีหกเก้าหวังว่าอยากจะให้เกิดในเรื่องที่ดีๆกับสงขลาบ้างเช่นเรามีการเมืองที่โปร่งใสมีอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ดีนะครับซึ่งก็หวังอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องจะได้ใช้ชีวิตในสังคมสงขลาของเราอย่างมีความสุขนะครับเป็นจังหวัดที่น่าอยู่และก็เป็นจังหวัดที่มีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่อไปครับผม
ครับขอบคุณท่านผอ.ปปช.ประจำจังหวัดสงขลามากๆนะครับก็ รายการข่าวเช้าอสมท เล่าเรื่องเมืองใต้นะครับก็ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ คนสงขลาเคารพคนสงขลาศรัทธา ทั่ว ทุกมุมเมืองนะครับ ช่วย คุ้มครองปกปักรักษานะครับให้ผอ.ปปช.นะครับซึ่งเป็นเด็กหนุ่มเป็นคนรุ่นใหม่นะครับตั้งใจทำหน้าที่ ด้วยความ สุจริตตรงไปตรงมาโปร่งใส นะครับเพื่อ ยกระดับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันให้กับจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับปกป้องผลประโยชน์ของรัฐปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้อง ประชาชนนะครับต่อต้าน คนที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกหัวระแหง ที่คนสงขลาเคารพนับถือนะครับจง คุ้มครองปกปักผอ.ปปช.ประจำจังหวัดสงขลาและ เจ้าหน้าที่พนักงานข้าราชการประจำปปช.จังหวัดสงขลาทุกๆท่านด้วยนะครับด้วยความเคารพขอบพระคุณมากๆครับผอ.ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ